อ๋อ
บ่ปล่อยมันออกไปกินเนาะมื้อนี้
วันนี้โทโร่ไม่ได้กินตะไคร้ อ่ะ อ๋อ โอ้ อยากกินมากเลยพ่อ เราเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงไอ้กระต่ายเนี่ย <laughs> อร่อย อร่อย อ๋อ เออ อันนั้นแหละอ่อนดี โอ้ อยากกินมากเลย วันนี้มันไม่ได้กิน <laughs> นึกว่ารออะไร รอพ่อเก็บใบตะไคร้มาให้กิน โอ้ เลือกกิน เลือกกิน อ่อนๆ เลือกกิน ต้องจับให้มัน มันสอนขึ้นมาบ่ได้ มันจิกไม่ได้ ไม่เหมือนไก่ <laughs> โอ้ มันจะระบายท้องมันดีเนาะ มันจะถ่ายคล่องอหย่างประมาณนี้แม่นบ่พ่อ ลืมไป <laughs> นี่ว่ามันรอหยัง <laughs> ที่แท้มันรอกินตะไคร้ ถ้าพูดเป็นก็ว่า เก็บตะไคร้มาให้หนูด้วย ว่างี้บ่โทโร่
แข็ง
มันแข็ง นั่นน่ะ อ่อนๆ นะ เอาอีกไหม เอาอีกไหม ได้ยิน
เสียง
ได้ยินเสียงไงนะ เอาไหม อ่อนๆ นะ กินได้ไหม อ่ะ กิน มันแข็ง
แข็งไว้กิน
ต้องปอกเอาอ่อนๆ ชอบกินปลายมัน เอาตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ปลายมันตรงนี้ มันก็กลัวบาดลิ้นมันเหมือนกัน กินได้แต่ปลาย <laughs> อร่อยมากเลย หุ่น <laughs> ติดคอแล้วมั้ง ทั้งอยากกินทั้งห่วงไอ้ขี้เกียจ เอามากินก่อนแล้ว อ่ะ เธอกินก่อน กินก่อน แล้วค่อยเล่น กินก่อน กินก่อน เอ้ย กินได้แต่ปลายๆ อ๋อ วันนี้ไม่ได้ออกไปกินหญ้า วันนี้ไม่ได้ออกไปกินผัก อ่ะ เอาอีกไหมคะ อ๋อ นั่นน่ะ เออ อันนี้อ่อนดี นี่ เฮ้ย อันนี้อ่อนดี อร่อย อร่อย อันนี้อ่อนค่ะ อ๋อ <laughs> กินได้ <laughs> พอยัง พอยัง อันนี้ นี่ อ่อนดี เอ้ย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ <laughs> พอยัง พอยัง อิ่มแล้ว